สวัสดียามเช้าวันพระค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจ๊ก็จะพามาชมบรรยากาศภายในโรงงานช่วงเช้าค่ะ
กระผมนี้กำลังโปรดอุจจาระก็ได้ถ่าย
ได้ยินเสียงพระเทศน์ไหมคะ อันนี้เป็นเสียง
ท่านก็ได้จับเชือกเอาไว้บังคับวัวให้เดินตรง
จากวัดภูคารัตนารามนะคะเป็นเสียงการบรรยายธรรมโดย
ท่านมหาโมคคัลลานะไปแล้วก็ทำเสียงดังเหมือนกับโจรจะเข้ามาปล้น
หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ โรงงานนี้จะอยู่ระหว่างกลางนะระหว่าง
ท่านพ่อคณะทั้งหลายทั้งสองคนเมื่อได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเข้าใจว่าโจรร้ายมาปล้น
วัดภูคารัตนารามนะแล้วก็วัดราชบรรทมนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเทศสลับกับเสียง
ของลูกชายของตนคือมหาโมคคัลลานะผู้เป็นลูกชาย
ธรณีกันแสงนะ ก็คืองานศพนะคะทำให้
ท่าน
เจ๊ก็ได้พิจารณาทำไปในตัวด้วยนะคะถือว่าเป็น
สองนี้ได้ร้องได้จากไปว่าลูกเขยพ่อแม่ทั้งสองคนแก่แล้วเจอร้องไห้ตายเลย
ความโชคดีนะที่มาอยู่ในจุดที่ได้เห็นนะได้เห็นการเกิดการดับนะคะของสรรพสิ่งนะคะ
ลูกยังมีความเป็นหนุ่มอยู่ไอ้คน นี้ไม่พอ
ทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป็นสิ่งดีก็ดีหมด อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ
บิดามารดาที่มีความสำคัญก็หมดแต่เพียงนี้
ของการทำงานนะคะ ทุกความสำเร็จนะคะมัก
ยอมตายแทนลูกแต่ว่าลูกคนนี้ก็ตายไปทั้งบริษัท
จะต้องมีความเพียรประกอบอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้ความเพียรเหมือนกันนะคะเป็นการตีมือนะคะ
แต่ว่าเวลา เดียวที่พรหมมาเป็นโจรพ่อแม่ผู้จะตั้งใจนั้น
นำภาพบรรยากาศการทำงานในโรงงานมาให้ทุกท่านนะ ได้รับชมนะคะ
ขอบังอ่อนใช้ไม้ทุบพ่อและแม่ตาย
ทุกความสำเร็จนะคะก็จะประกอบด้วยความเพียรนะ
เมื่อกระผมปู
เป็นหลัก นะคะเป็นหลัก